เป็นเจ้ามือเขย่ายังไงก็ไม่กินคลิปนี้มีคำตอบครับและใครไม่อยากพลาดคลิปจากช่างบอยสามารถกดติดตามที่ผมวงกลมไว้ได้เลยนะครับผมนะฮะและกดกระดิ่งกดคำว่าทั้งหมดนะครับผมสวัสดีทุกทท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องช่างบอยอีกเช่นเคยนะครับสวัสดี f อและลูกค้าช่างบอยด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ช่างบอยจะมารีวิวนะครับจานใบนี้ต้องบอกไว้เลยนะครับ ตรวจแม่เหล็กไม่เจอเล่นกับลูกวัดดวงชุดไหนก็ได้สั่งได้ไม่ว่าจะเล่นหน้าสีหน้าลายนะครับจานใบนี้เหมาะมากๆวิธีการเล่นของจานใบนี้จะเป็นยังไงเรามาดูไปพร้อม,อมๆกันฮนะ <S <S อ่ามาดูนะครับเดี๋ยวตานี้จะเอาอันนี้ดูนะครับเอาเหเี่ยวให้ดูนะครับสั่งเหี่ยวขึ้นนะสั่งเหี่ยวขึ้นนะครับเดี๋ยวลองเทสดูน,นะครับสองสาม,สสามเปิดนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะสั่งเหี่ยวขึ้นมาให้เล่นนะครับ นะครับเขย่าขึ้นมาแบบนี้ครับนี่เป็นเดี่ยวนะครับห้าสามเดี่ยวดูนะครับอันนี้เหมาะมากๆนะครับเล่นลูกใครก็ได้นะครับขอ,หอ,อให้เล่นบนจานใบนี้อย่างเดียวนะครับขอให้เล่นบนจานใบนี้อย่างเดียวอันนี้เป็นหกนะครับจะเล่นหกให้ดูนะครับเป็นแบบนี้นะครับหกนี่นะครับเห็นไหมครับสมมติผมเล่นหน้าลายผมจะเบรกตัวอยู่ทําไง <จำ S 1> ถ้าเกิดอยากเบรกตัวอยู่ใช่ไหมครับสมมติเป็นหน้าลายแบบนี้ใช่ไหมครับอยากเอา มี2อเมตรก็ต้องต่อตาสบายพอลก็จะเล่นบนบนนะครับเราก็เบรกตัวอยู่ได้เหมือนกันครับนี่ครับเห็นไหมครับมันก็จะเป็น2ให้เราอยู่อ่านี่คือเบรกตัวอยู่เล่นหน้าลายนะครับอันนี้เล่นง่ายครับจานตัวนี้ไฮไลท์ของมันคือตรงนี้ครับเล่นลูกใครก็ได้อ่านี่ลูกวัดดวงนะครับนี่แม่เหล็กนะครับ เล่นลูกใครก็ได้นะครับตรวจไม่เจออยู่แล้วลินนะครับไหลไม่มีสะดุดนะครับเห็นไหมครับมีเหล็กนะครับตรวจไม่เจออยู่แล้วรันเหล็ดลินไหลไม่มีสะดุดนะครับลินไหลไม่มีสะดุดนะครับสังึ้นแล้วลินไหลไม่มีสะดุดสมมุติว่าเราอยากเบรกห้าไว้สมมุติเล่นหน้าลายนะครับสมมุติเล่นหน้าลายครับอยากเบรกห้าไว้นะครับอ่าอยากเบรกห้าไว้นี่ยครับเบรกห้าไว้เห็นไหมครับ ไปไหนก็ลิ้มะดนะครับเห็นไหมครับไปได้หมดนะครับวิธีการเล่นของมันนะครับวิธีการเล่นของมันเขาเรียกว่าจานเข็มนะครับเป็นงานคลาสสิกนะครับจานเข็มนะครับจานเข็มไปเล่นลูกใครก็ได้ขอให้จานใบนี้ไปอย่างเดียวฝาใครก็ได้วิธีการเล่นของมันคือเวลาเราเล่นเนี่ยตรงนี้เห็นไหมครับตูดแต่งานตัวนี้ตูดสวยนะครับจะมีตรงนี้นิดหนึ่งมีปุ่มตรงนี้ครับนิดหนึ่งไว้เป็นที่ดึงครับแบบนี้นะ เวลาดึงเห็นไหมครับถ้าเกิดมองว่าผ่านมองไม่เห็นครับมองยากครับอันน um> ี yeah> ้มองผ่านจุดสองจ้านเอ่าเห็นไหมครับเต่๋ยเวลาดึงเข็มขึ Spot? ้นมาเห็นไหมครับมันจะขึ mm ้นมาแบบนี้อือฮะอ่าเห็นนะครับก็จะประมาณนี้อ่าก็จะประมาณนี้สมมุติว่าเราอยากเล่นอะไรอ่ะอ่ลองลองลองเอาเบรกตัวอยู่ก่อนเอาเบรกตัวอยู่เนยครับเห็นไหมครับเบรกอ่าพอขยับปุ๊บเบรกปุ๊บแล้วเราก็ปล่อยก็ลินอ่าเราอยากได้เหี่ยวใช่ไหมครับสมมุติว่าอยากได้เหี่ยว อยากได้เหยวนะครับแล้วก็เอามุมๆเนี่ยให้มันเข็มมันแจกเห็นไหมครับอ่าแค่นี้เองครับหยวอ่าแต่มองไกลๆแทบไม่เห็นเข็มเลยอ่าสมมุติว่าอยากได้หกนะครับมองไกลๆนี่อ่าสมมติว่าอยากได้หกเห็นคนถามเข้ามาครับอ่าเห็นคนถามเข้ามาเยอะเลยครับอ่าสมมุติเล่นหน้าลายนี่สบายเลยนะครับเล่นหน้าลายนี่สบายเลยเขยยาปั้งอ่าสมมุติว่าอยากได้อะไรอ่ะอ่อยากได้สองตอนนี้อยากได้สองก็แบบนี้ครับ เห็นไหมครับสองแล้วก็ปล่อยแล้วก็หลินแค่นี้เองคือส่วนมากลูกค้าที่สั่งจังบอยหน้าลายนะครับเอาไปเล่นหน้าลายจะเหมาะเอาไปเล่นหน้าลายมันจะเหมาะนะครับแต่เล่นหน้าสี่สองเหยียวก็ได้หน้าสี่สองเหยยวแล้วก็สั่งหกเหยวก็กินขาดนะครับแต่มันดีอย่างหนึ่งคือมันตรวจไม่เจอนะครับลูกค้ามันตรวจไม่เจอครับเนี่ยครับอยากได้เหยว่ะเห็นไหมครับมันเป็นลักษณะแบบนี้ครับแหละครับถ้าเกิดชอบสนใจนะครับถ้าเกิดชอบสนใจ โทรหาโทรมา,ราช่างหาช่างบอยโทรมาหาช่างบอยได้ตลอดนะครับยี่บสี่ชั่วโมงร <มา S 2> ้านเปิดยี่บสี่ชั่วโมงมาตอนดึกดืกด่นดนก็ได้นะครับถ้าเกิดรีบเล่นต้องการของอุปกรณ์ในรถทุกอย่างช่างบอยนะครับจากประสบการณ์ช่างบอยเป็นคนเล่นจริงนะครับก่อนที่จะมาเป็นช่างและให้คําแนะนํานะครับต้องบอกไว้ก่อนเลยตรงจุดอย่างแน่นอนอโอเคนะฮะขอนิดนึงนะครับ อนนี้หนึ่งคนที่โทรหาช่างบอยนะครับบอกว่าโทรช่วงเช้าอาจจะไม่รับบางคนโทรมาในเจ็ดโมงเช้าหกโมงเช้านะครับช่างบอยเป็นคนเล่นนะครับช่างบอยไม่ได้ตื่นเช้าขนาดนั้นโทรมาช่วงเที่ยงช่วงบ่ายจะดีมากเลยครับจะได้คุยกันนะครับโอเคฮะสำหรับวันนี้สวัสดีทุกท่านครับ